สวัสดีครับวันนี้นะครับ Shop แปดแปดแปด mall นะครับก็มีสินค้ามานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเป็นที่แขวนเสื้อผ้าแบบคล้องประตูนะครับ พับเก็บได้สีขาว ซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ครับเราลองมาดูสินค้ากันนะครับ อันนี้ก็คือสินค้านะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของยางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสแตนเลสนะครับ ครับนี่ก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ซึ่งเมื่อกางออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างเป็นตัว L นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถแขวนเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของต่างๆได้นะครับ ตรงปลายนะครับก็จะมีเป็นตะขอนะครับสำหรับห้อยสิ่งของต่างๆได้ครับ ส่วน ส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ก็จะใช้ในการคล้องหรือว่าในการเกี่ยวกับประตูนะครับทำให้สามารถรับน้ำหนักได้ได้ดีนะครับ และเมื่อใช้เสร็จแล้วนะครับ คุณก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่น้ำหนักจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ กิโลกรัมนะครับ เบา ถือได้ว่าเบามากนะครับ แล้วเราลองมาดูวิธีการใช้จริงนะครับ คุณจะสามารถคล้องกับตู้หรือว่าประตูก็ได้นะครับ อันนี้ครับก็สามารถพับเก็บได้ครับ